พัฒนาการความสวยอมตะในวัย ห้าสิบหก เอ้ชุติมาจากอดีตสู่ปัจจุบัน อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ สำหรับดาราสาวรุ่นใหญ่ เอ้ชุติมา เพราะปัจจุบันถึงแม้อายุของเธอจะเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบหก แล้ว แต่เรื่องความสวยก็ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเลยค่ะ โดยล่าสุดข่าวบันเทิงกำลังให้ความสนใจกับเธอเนื่องจากเอ้ชุติมา โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเศร้าๆ ดูเหมือนอกหักจึงสันนิษฐานกันว่าอาจจะเลิกรากับฟร้องแฟนหนุ่มรุ่นลูกที่คบหากันมาเกือบ ห้า ปีแล้ว แต่ไม่ว่าเรื่องหัวใจจะเป็นยังไงนั้น สิ่งหนึ่งที่เอ้ชุติมานัยนาให้ความสำคัญอย่างสม่ำเสมอก็คือ การดูแลตัวเอง เพราะเราได้เห็นมาตลอดว่าเอ้ชุติมานั้นสวยอมตะและดูอ่อนกว่าวัย ซึ่งนอกจากเธอจะบริหารใบหน้าทุกเช้าแล้ว ยังใส่ใจเรื่องการบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่า สองถึงสาม ปีก่อนที่เธอจะมีหุ่นที่อวบไปบ้าง แต่ปัจจุบันก็สามารถลดน้ำหนักลงมาได้ถึง สิบแปด โล โดยการควบคุมอาหารออกกำลังกายและกินอาหารเสริมควบคู่ ดูแลตัวเองดีขนาดนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปย้อนชมภาพวันๆของเธอกันค่ะตั้งแต่สมัยที่เธอเพิ่งได้ตำแหน่งนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และเริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้อายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว ก็ยังสวยอมตะได้ขนาดไหน สำหรับประวัติชุติมานัยนานั้น หรือชื่อจริงอุมาพรนัยนานนท์ ชื่อเล่นชื่อเอ เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ชุติมาจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสิงห์สมุทร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และระดับอุดมศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ชุติมาเริ่มประกวดนางงามเวทีแรกคือ นางสาวถิ่นไทยงาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จากนั้นในปีเดียวกันประกวดนางสาวไทย ได้รับตำแหน่งชนะเลิศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่สิงคโปร์ค่ะ หลังจากหมดตำแหน่งก็ได้เริ่มแสดงละครเรื่องแพ้เก่า รับบทเป็นเรียม ออกอากาศทางช่องเจ็ดสี และมีผลงานละครมากมายหลายเรื่อง ทั้งจอเงินและจอแก้วค่ะ ชุติมานัยนายังคงมีผลงานอัลบั้มเพลงของตนเองหนึ่งชุด ในค่ายคีตาเรคคอร์ด ชื่อหัวงู ขอขอบคุณที่มาข่าวจากคมชัดลึกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ